สวัสดีกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับ ชาวราศีกันย์ถือได้ว่าเป็นราศีที่หกของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ก็คือหญิงพรหมจรรย์ ชาวราศีกันย์เป็นคนที่เฉลียวฉลาด เป็นคนอดทนและอ่อนน้อมถ่อมตน ความที่ดาวพุธเป็นดาวประจำราศี ดังนั้นคนที่เกิดในราศีนี้จึงเป็นคนที่คิดเร็ว ช่างสังเกตและช่างวิเคราะห์ ชาวราศีกันย์มักให้ความสนใจกับรายละเอียดที่เล็กน้อยที่สุด และความเป็นคนมีเซนส์ของชาวราศีกันย์ทำให้พวกเขาเป็นราศีที่มีความระมัดระวังมากที่สุดราศีหนึ่ง วิธีการใช้ชีวิตของพวกเขานั้นทำให้มั่นใจได้เลยว่าไม่มีทางที่จะพลาดโอกาส ชาวราศีกันย์มักอ่อนโยน แต่ก็มีความระมัดระวังสูงอีกด้วยนะครับ สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ในวันนี้อาจารย์ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับดาวพฤหัสโยกย้ายนะครับ และในคิวนี้ก็จะเป็นของชาวราศีกันย์นะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังคำทำนายนะครับ อาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปที่ผ่านมาว่า การทำคลิปทำนายทายทักแบบนี้เป็นการทำนายทั่วไปนะครับ ไม่ได้เจาะจงดวงของท่านใดท่านหนึ่ง ดังนั้นแล้วอาจจะมีตรงบ้างและก็ไม่ตรงบ้างนะครับ ขอให้ชาวราศีกันย์รับฟังแต่สิ่งดีๆ รับแต่พลังงานบวกกลับไปนะครับ ชาวราศีกันย์นะครับ เตรียมเฮได้เลยนะครับ เพราะหลังจากวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ หลังจากที่ดาวพฤหัสโยกย้าย สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับพวกท่านนะครับ ไม่ว่าท่านที่เคยเครียด ท่านที่เคยทุกข์ใจในเรื่องของการงาน การเงินในเรื่องต่างๆนะครับ ทุกอย่างจะบรรเทาเบาบางลงนะครับ จะมีช่องทาง จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือท่านนะครับ และจะโดดเด่นมากสำหรับชาวราศีกันย์ที่ทำธุรกิจทำงาน ด้านการขายนะครับ ด้านการตลาด ด้านการ เขาเรียกว่าติดต่อสื่อสารอะไรต่างๆนะครับ ท่านนั้นจะมีพลังงานบวกๆเข้ามาเยอะ จะทำให้การปิดการขายได้ดีได้ง่ายได้คล่องนะครับ คนที่ขายของออนไลน์จะทำให้ขายคล่องนะครับ ในช่วงนี้ สิ่งที่จะช่วยเสริมนะครับให้ท่านแต่งกายดีๆมีวาทศิลป์ดีๆนะครับสิ่งเหล่านี้จะช่วยหนุนในการปิดการขายของพวกท่านได้ดีเป็นอย่างมากเลยนะครับ และสิ่งที่สำคัญคือพลังความคิดนะครับขอให้ชาวราศีกันในช่วงนี้มีพลังงานมีพลังความคิดในทางสร้างสรรค์คิดบวกให้เยอะๆนะครับสำหรับนักขายทั้งหลายนะครับหากต้องการที่จะประสบความสำเร็จขอให้คิดถึงสิ่งที่ท่านอยากได้มากๆนะครับเพราะพลังงานดวงดาวกำลังส่งเสริมความคิดของท่านอยู่นะครับ นี่ก็คือพลังงานดีๆของดาวพฤหัสโยกย้ายที่อาจารย์ได้นำมาฝากชาวราศีกันนะครับชาวราศีกันหากได้ฟังแล้วรู้สึกว่าดีมีกำลังใจนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับให้ชาวราศีเดียวกับท่านได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะครับหากเขาเหล่านั้นฟังแล้วรู้สึกดีมีกำลังใจก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆไปนะครับ ก่อนจากจริงๆอาจารย์ขออวยพรให้ชาวราศีกันทุกท่านนะครับจงมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมดั่งใจปรารถนาดวงชะตาขอให้พลิกฟื้นขึ้นมาจากร้ายกลายเป็นดีเฮงเฮงรวยรวยถูกหวยในวันที่หนึ่งตุลานี้ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับชาวราศีกันสวัสดีครับ